Healthy Home เพราะสุขภาพดีๆ เริ่มต้นจากที่บ้าน
นัดพี่เข้าไปได้ไหม
เข้ามาเลยพี่
เฮ้ยทำอะไรอย่าคิดสั้นนะ อะไรเนี่ยทำอะไรเป็นอะไรเป็นอะไร
กิน คิดสั้นอะไรพี่เอนักกำลังกินวิตามินบำรุงอยู่
วิตามินอะไรทำไมมันเยอะขนาดนี้อ่ะ
อืม ก็เนี่ยเป็นวิตามินบำรุงผิว วิตามินแก้หวัดวิตามินบำรุงประสาทวิตามินสมุนไพรกันโควิดแล้วก็ตัวนี้ช่วยเรื่อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอก่อนเลยพอเลยพี่ว่ามันเยอะมากเกินไปนะนัด
โอ้ยพี่เอเราก็ต้องกินกันไว้หรือเปล่าสมัยเนี้ยเราต้องดูแลตัวเองเป็นพิเศษ
นัดนัดดูแลทุกส่วนของร่างกายแต่นัดไม่ดูแลตับตัวเองเลยนะเนี่ย ตับจะพังเอาได้นะพี่จะบอกให้
แต่ว่าคือ
ไม่ต้องแต่อะไรทั้งนั้นฟังพี่พี่จะพานัดไปฟังคุณหมอให้คุณหมอเล่าให้นัดฟัง
ใช่ครับ การรับประทานวิตามินและอาหารเสริมจำนวนมาก ติดต่อกันเป็นระยะเวลานานๆ จะส่งผลเสียต่อร่างกายได้ วิตามินและอาหารเสริมบางชนิด ละลายน้ำได้ไม่ดี ร่างกายไม่สามารถขับสู่ทางไตได้ ดังนั้นการได้รับปริมาณที่มากจนเกินไปเป็นระยะเวลานานๆ จะทำให้เกิดการตกค้างและสะสมในร่างกายได้ ส่งผลทำให้เกิดผลเสียต่อตับได้ วิตามินและอาหารเสริมบางชนิด หากได้รับปริมาณมากจนเกินไป ก็จะมีความเสี่ยงต่อการเป็นโรคนิ่วในไตได้ด้วยนะครับ
ขอบคุณนะครับคุณหมอ พูดให้เห็นภาพเลยครับ
ไงล่ะ
พี่เอทำไงดีอะ12 12อะนัดเหมาวิตามินมาเยอะเลยอะ
เฮ้ยนั่นมันก็เรื่องของนัด มาเดี๋ยวพี่จะพานัดไปทำวิตามินบำรุงกินเอง
ฮะ อย่าบอกนะว่า พี่จะทำวิตามินกินเองอะ
เอ้าก็ใช่ไง มานะมาลองชิมดูเดี๋ยวก็รู้ นี่จ้ะ พืชผักผลไม้สดๆเนี่ยก็มีวิตามินบำรุงสุขภาพเหมือนกันนะนัดจะบอกให้ อย่างสตรอเบอรี่สดนี่นะมีสารต้านอนุมูลอิสระด้วยนะมีทั้งวิตามิน A วิตามิน B วิตามิน C ที่สำคัญไอ้พวกสารต้านอนุมูลอิสระเนี่ยช่วยให้ชะลอวัยด้วยจ้ะ
โอ้พี่เอมีเคล็ดลับก็ไม่บอก
แน่นอน
<laughs> อืม
จ้ะ อร่อยเนาะ
อร่อยอะอืม
นี่แล้วอย่างมะเขือเทศเนี่ยนะมีไลโคปีนสูงมากช่วยบำรุงผิวนะจ๊ะ
โอ้
ทานสดๆอร่อยนะนัทแล้วที่สำคัญเนี่ย มันช่วยลดความเสี่ยงสารก่อมะเร็งในร่างกายเราด้วย
โอ้
นี่แล้วยังผักสลัดนี่นะก็ไฟเบอร์สูงมาก
อืม
ค่ะช่วยเรื่องของการขับถ่ายถ้าลำไส้เราดีนะสุขภาพเราก็ดีด้วยนะจ๊ะจะบอกให้
จริงด้วยพี่เอถ้าเราทานอาหารดีๆอ่ะก็เหมือนได้กินวิตามินแล้วเนาะ
แน่นอนแล้วยิ่งผักผลไม้เนี่ยเป็นอะไรที่มีวิตามินเยอะมากๆนัดทานแบบนี้ดีแล้วไม่ต้องไปซื้อเลยนะพวกวิตามินแบบนั้นน่ะ
อืมนั้นส้มขอกินด้วยได้ไหมพี่เอ
เอาเลยจ้ะแล้วอย่าลืมเอาค่าที่ไปซื้อวิตามินเนี่ยมาจ่ายค่าผักผลไม้พี่ด้วยนะ
อันนู้นมะเขือเทศด้วย
จะกินเลยเหรอ
เออ
มา อาปากเร็ว
<laughs>
ยัดนี่ผักอีก
พี่เอ
กินกินกินเข้าไปวิตามินเยอะๆไงกินดิกินวิตามิน
Healthy Home เพราะสุขภาพดีๆ เริ่มต้นจากที่บ้าน